สวรรค์ชั้นที่สองคือดาวดึงส์ เดิมเป็นที่อยู่ของเทพอสูร มีท้าวเวปจิตติเป็นหัวหน้า เมื่อเทพบุตรใหม่ สามสิบสาม คนคือมัคคามานพหรือพระอินทร์หรือท้าวสักกะมาเกิด จึงนำน้ำทิพย์หรือสุรามาเลี้ยงเทพบุตรใหม่ เทพบุตรใหม่ไม่ดื่มสุรา เทพอสูรเมื่อดื่มสุราจนเมาไม่ได้สติ ถูกพระอินทร์และพวกจับโยนลงมาอยู่ที่เชิงเขาพระสุเมรุ และยึดดาวดึงส์เป็นของตน บังเกิดเทพนครขึ้นด้วยบุญของเทพอสูร มีสมบัติความสวยงามเท่าเทียมกับชั้นดาวดึงส์ อสูรหรืออสุระ แปลว่าไม่ดื่มสุรา เดิมเทพบุตรไม่ได้ชื่อนี้ แต่เมื่อรู้ว่าตนต้องสูญเสียสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพราะความเมาสุราจึงไม่ดื่มสุราอีกเลย และได้ชื่อว่าเทพอสูรหรืออสุระ แปลว่าไม่ดื่มสุรา